มาต่อกันด้วยคลิปเสียงของทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าแมงโก้ ตัวนี้เอเรีย ตัวนี้อิราเรีย มาฟังเสียงกันนะคะ ประสานเสียงกันเลย แมงโก้ ตัวนี้จะปรับได้ทั้งแรงดูดและรอบดูด ตัวนี้เป็นปั๊มเดี่ยวนะคะ เขาจะปรับได้ทั้งแรงและรอบ เดี๋ยวลองปิดทั้งสองตัวนี้นะคะ เริ่มใหม่ มาดูเอเรีย เอเรียจะเงียบกว่าหน่อยนะคะ เดี๋ยวปิดตัวนี้กันนะ เอเรียถ้าเลือกโหมดนี้ จะเป็น2เต้า คือปั๊ม2เต้าพร้อมกันเห็นไหมคะ แต่ถ้าเลือกโหมดนี้ จะเป็นเต้าเดียวเหมาะสำหรับปั๊มเต้าเดียวมันจะทำให้แรงเพิ่มขึ้น ส่วนรูปหัวใจ เห็นไหม จะเป็นโหมดกระตุ้น โหมดนี้จะเป็นโหมดดูด อันนี้คือทำงานอยู่นะคะ ระดับ6 ได้ยินเสียงไหม แมงโก้ แมงโก้จะดังกว่า โหมดกระตุ้นของเขา เมื่อกี้โหมดกระตุ้นนะคะ นี่โหมดดูด แมงโก้เสียงจะดังกว่านะ ลองมาดู อิราเรีย อันนี้โหมดกระตุ้นของอิราเรียนะคะ ปรับได้9ระดับ ซึ่งเขาจะเลือกได้ว่า ซ้ายเท่าไหร่ ขวา เท่าไหร่ แล้วเลือกสองข้าง เห็นไหมคะ มันจะขึ้นไม่เท่ากัน คือปั๊มสองข้างไม่เท่ากัน เขาจะเลือกได้ โหมดดูดเขา โหมดดูดของอิราเรียจะสั้นกว่าเอเรีย เอเรียเขาจะดูดยาว แต่แรงดูดของอิราเรียจะเยอะกว่านะคะ เขาจะเป็นเวลานับถอยหลัง เห็นไหมคะหน้าจอเขาจะขึ้น 30 นาที แต่ว่าเขาจะนับถอยหลังเอา เขาจะตัดเวลาด้วยนะคะ อันนี้เสียง แมงโก้จะดังสุดเลย เสียงแมงโก้ เสียงอิราเรีย เอเรียเขาจะเงียบสุด แต่แรงดูดก็น้อยสุดก็คือแค่ 350 โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ